จุดยืนจุดเดิมนะคะ Social Distancing ครับ
จริงๆ แม่เม้าเคยได้รับการติดต่อจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมให้ลงทะเบียนในหมอพร้อมและได้คิวฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนค่ะ แต่พอได้รับการติดต่อเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับกระทรวงสาธารณสุข เชิญชวนให้คนมาฉีดวัคซีน แม่เม้าก็บอกว่าตอบตกลงทันที และได้ฉีดวัคซีนไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เท่ากับว่าได้ฉีดวัคซีนเร็วขึ้น หนึ่ง เดือนค่ะ แม่เม้าโพสต์ขั้นตอนต่างๆเอาไว้นะคะใน Facebook ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนำบัตรไปยื่น ไปจนถึงวัดส่วนสูง วัดความดัน รับวัคซีน แอสตราเซเนกาค่ะ พอฉีดเสร็จแล้วก็นั่งรอดูอาการ สามสิบ นาที จากนั้นรับบัตรนัดในการฉีดเข็มที่สอง แล้วก็กลับบ้านได้เลยค่ะ โดยแม่เม้าบอกว่าไม่ได้มีอาการใดๆนะคะ กลับบ้านสามารถทำงานได้ตามปกติค่ะ ท้ายโพสต์แม่เม้าก็ได้ขอเชิญชวนให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนค่ะ แต่ฉีดแล้วก็ยังต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา รวมถึงขอชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ด้วยค่ะ